แฟนเป็นคนขี้งอนจะทำอย่างไรดีครับ ลองสังเกตดูดีๆนะว่าการที่แฟนเป็นคนขี้งอนแล้ว จริงๆแล้วความรู้สึกนึกคิดของเขาหมายถึงว่าเขาไม่มีความไม่มั่นใจในตัวเองและเขามีความคิดที่ยึดติดกับเราหมายถึงว่าในความคิดของเขานั้นเมื่อไม่มีเราอยู่แล้วเขาจะใช้ชีวิตต่อไปไม่ได้เขาจะใช้ชีวิตต่อไปแล้วลำบากหรือการที่ไม่มีเราแล้วเขามีความรู้สึกว่า ชีวิตของเราจะดีกว่าเขา แต่การที่มีแฟนขี้งอน ก็ยังดีกว่าคนที่เขามีแฟนแล้วไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจไม่ได้คิดว่าแฟนจะทำอะไรตรงไหนไม่ว่าจะกินจะนอนจะไปเที่ยวจะอยากทำอะไรก็ไม่ได้สนใจปล่อยไปเหมือนกับแบบว่าเอานกเอาปลาไปปล่อยแล้วให้ปลาให้นกมันไปหากินมีชีวิตของตัวมันเอง เราไม่ใช่